ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นระวังผู้แอบอ้างนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงเสี่ยงทายวันนี้กันเลยนะ เราก็จะมาเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคย วันนี้เราจะเสี่ยงทายกันในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณ เขารักคุณมากๆด้วยนะ เออ ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณและเขาคนนี้รักคุณมากด้วย อืมจะเป็นคนรักของคุณคนที่คุณรักหรือใครก็แล้วแต่นะครับ คนคนนี้จะนำโชคดีมาให้คุณอย่างแน่นอนพลังงานสื่อสารได้อย่างนั้นนะครับ การทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางตำราไพ่ทาโร่สากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ และทุกๆคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทำใจสบายๆนะครับ มาดูกันเลยวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands เปิดมาก็สวยเลยนะครับไพ่สามไม้เท้าตัวแทนอาธาตุไฟเด่น แล้วก็ธาตุอื่นก็ดูได้นะ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีสามไม้เท้าความก้าวหน้าการรอคอยผลใดๆก็แล้วแต่ทำสิ่งใดไว้ผลตอบแทนที่ดีงามกำลังมา ความก้าวหน้าระยะห่างทางไกล การสื่อสารก็เด่นงานต่างประเทศก็เด่นงานออนไลน์ก็เด่น แม้แต่การรอคอยความสำเร็จคุณมีโอกาสได้ตามที่หวังไว้เลยนะครับมากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่วาสนาแล้วแต่โชคชะตาแต่ละคน แต่ละท่านไม่เท่ากันบางทีการเสี่ยงทายเหมือนเหมือนกัน แต่ได้รับผลต่างกันขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละท่านนะครับ โอเคไปกันต่อแล้วก็อืม อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขอให้เชื่อว่าผลดีจะเกิดขึ้น สามไม้เท้ามาใบแรกหายห่วงความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน รอคอยสิ่งใดมีโอกาสได้ นะ ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณเขารักคุณมากด้วย สี่ถ้วยเอ็นดูเอ็นดูจังเลยสี่ถ้วย Four of Cups งอนใครอยู่หรือเปล่าครับเอองอนใครตึงๆกับใครอยู่หรือเปล่าว่าบางทีอาจจะไม่ใช่การงอนอะไรที่จริงจังมากมาย แต่อาจจะเป็นการพูดผิดหูกันเล็กๆน้อยๆเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆหรืองอนกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องใบนี้ผมยังทำนายดีว่าปัญหาต่างๆมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากบางทีเป็นแค่เรื่องขัดใจกันเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่ดังกล่าวไปแล้วว่างอนกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆอยู่ก็แล้วแต่และมีโอกาสด้วยว่าคุณกำลังจะได้คืนดีกับเขานะถ้าคุณงอนใครอยู่คุณจะเขาจะได้คืนดีกันนะครับแล้วก็อืม นี่ไงล่ะ ถ้าคุณงอนใครหรือใครงอนคุณจะมีการง้อกันเกิดขึ้น จะมีการคืนดีกันเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่ได้มีการงอนใครไม่ได้โกรธใครความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีตามปกติ ใบนี้สื่อสารว่าจะมีคนนำโชคดีมาให้คุณเร็วๆนี้นะ The Chariot ตัวแทนของราศีกรกฎก็เด่น ราศีอื่นก็ดูได้เช่นกันนะครับนะ การเสี่ยงทายดูได้ทุกราศีอย่างที่เน้นย้ำเสมอ แต่ที่แน่ๆความโดดเด่นคือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ การเดินทาง สิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอจะนำโชคดีมาให้ นั่นหมายความว่าถ้าอยู่นิ่งๆ ดวงก็จะนิ่ง ชีวิตก็จะนิ่งๆตามไปด้วย แต่ถ้ามีการเดินทางมีการเคลื่อนไหวให้พลังงานมาได้เปลี่ยนแปลงบ้างคุณจะมีโชคดีได้เร็วมากขึ้น ใบนี้ทำนายได้หลายอย่าง อย่างแรกนะถ้าการเดินทางนำโชคมาให้ หรือจะมีคนทางไกลนำโชคดีมาให้เช่นกันตามหัวข้อนะครับ ใครบางคนกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณและเขารักคุณมากๆ อืมราศีกรกฎก็เด่นนะ แล้วก็ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคนทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็เด่นนะครับ คนที่ขับยานพาหนะนักบินสจวตแอร์โฮสเตสเซลอะไรแบบนี้ คนที่เดินทางบ่อยๆก็เด่นนะ แล้วก็ ใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณเขารักคุณมากๆด้วย โอ้สิบไม้เท้า ten of wands ไม่ต้องกังวลสิบไม้เท้า บางทีช่วงเวลานี้คุณมีภาระเหนื่อยภาระหนัก แบกภาระใดๆไว้ภาระส่วนตัวหรือบางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวแบบนี้ ขอให้เดินหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปอย่าได้ย่อท้อ ผมเชื่อมั่นว่าใบนี้เขาจะมาบอกว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะครับ เหนื่อยแล้วคุ้ม เหนื่อยแล้วเรียกว่าได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ไม่มีใครไม่เหนื่อยเราทุกคนเกิดมามีชีวิต หายใจก็เหนื่อยแล้วนะ ตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำกินข้าวออกไปทำงานก็เหนื่อยกันทุกคนมากบ้างน้อยบ้าง ขอให้เชื่อมั่นว่าเหนื่อยแล้วดีนะครับ เดี๋ยวมาดูใบขยายต่อไปนะครับ และธาตุไฟก็เด่นนะครับ อืม ผมยังค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคุณใช้ชีวิตแบบซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็ง แม้จะเหนื่อยไปบ้างก็ยังได้รับผลดีแน่นอน นี่ไงล่ะผลดี อัศวินเหรียญ คุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุนไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่ทำงานประจำทำงานอิสระฟรีแลนซ์ค้าขายหรืองานใดๆก็แล้วแต่ คุณจะมีเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ความหมายแรกของอัศวินเหรียญคือการเงินของคุณยังคงปกติดีและค่อนข้างมั่นคง คุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายมีเงินทองล้นฟ้า แต่จะมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะครับ และจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างมั่นคง ได้เรื่อยๆ อาจจะก้อนไม่ใหญ่มากแต่ได้เรื่อยๆ นี่คือความหมายที่หนึ่ง ส่วนความหมายที่สองนี่คือตรงตามหัวข้อเลย คนที่จะมามอบความโชคดีให้คุณคนที่เขารักคุณมากคนนี้กำลังจะมาแล้ว อาจจะมาไม่เร็วทันใจนักเพราะความที่เป็นอัศวินเหรียญนี่เขาจะมีความมั่นคงคิดเยอะ วางแผนมาเป็นอย่างดีว่าจะต้องทำสิ่งใดให้คุณพึงพอใจอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่อย่างแรกที่ทำนายไปตอนแรกว่าถ้าคุณงอนใครอยู่เขาจะมาง้อคุณ แต่ถ้าไม่ได้งอนกันดีๆกันอยู่แปลว่าเขาจะอาจจะมาบอกรักคุณ พร้อมกับนำของขวัญของกำนันของถูกใจมาให้คุณเป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิ่งของใดๆก็แล้วแต่ แม้แต่บางทีอาจจะเป็นการบอกรักกันครั้งแรกก็เป็นไปได้ เออ ไม่ธรรมดา และธาตุดินก็เด่นนะ เออ โอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานดีขึ้นนะ ดีขึ้น ตอนแรกดูเหมือนจะเหนื่อย แต่มีไพ่ดีออกมา support เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณกำลังจะโชคดีนะ คุณกำลังจะโชคดี คุณกำลังจะโชคดีจริง ๆ ด้วย หก เหรียญ Six of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่แห่งการทำบุญการเป็นผู้ให้และผู้รับในคนเดียวกัน ถ้าคุณค่อนข้างมีกินมีใช้เหลือเฟือพอสมควรคุณสามารถทำบุญได้ตามกำลัง ยิ่งทำบุญยิ่งเจริญยิ่งก้าวหน้า ส่วนถ้าคุณกำลังเรียกว่าเป็นผู้น้อยหรืออยู่ใต้บังคับบัญชาใครนั่นแปลว่าผู้ใหญ่เมตตาคุณ ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีแบบนี้ชีวิตคนเรามีหลากหลายบทบาทในคนเดียวกันสามารถเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับที่สำคัญใบนี้คือทำบุญแล้วขึ้นทำบุญแล้วเจริญ ยิ่งทำยิ่งดีมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยถ้าไม่ค่อยมีก็อนุโมทนากับเขาเอาก็ได้ได้บุญเช่นกันนะตัวอย่างการทำบุญง่ายๆที่สะดวกก็ยกตัวอย่างเช่นการบริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆเช่นโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลเด็กหรือโรงพยาบาลใดๆก็แล้วแต่ลองดูนะครับและธาตุดินก็ยังคงเด่น ไปกันต่อนะครับใครกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณเขารักคุณมากผมมองว่าเป็นคนกันเองนี่แหละคนกันเองคนใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่นี่แหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เคยบอกรักคุณอย่างเป็นทางการแต่ขอให้สังเกตการกระทำของเขา นี่ไงสามถ้วยพูดไม่ทันขาดคำขอให้สังเกตการกระทำของเขาสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีมาแล้ว Three of Cups ตามภาพตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้สามถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีผู้คนชัยโยโห่ร้องชูถ้วยชัยโยขนาดนี้สามถ้วยคือเฉลิมฉลองยินดีนะไม่ใช่สามเศร้านะสามเศร้าอันนั้นสามดาบคนละอันกันใบนี้ออกมาสามถ้วยยืนยันว่าคุณมีโอกาสได้รับการเฉลิมฉลองยินดีมีข่าวดีเข้ามาจากทั้งคนทางไกลคนทางใกล้คนใกล้ชิดหรือคนที่รักคุณดังกล่าวนะครับจะนำโชคดีมาให้มีโอกาสเกิดงานบุญขึ้นมาในครอบครัวก็ได้หรือจะได้ไปงานบุญเช่นงานบวชงานแต่งไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมได้หมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความยินดีจะเกิดขึ้นเออและธาตุน้ำก็เด่น โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีมากวันนี้ บอกแล้วว่าไม่ต้องกลัวสิบไม้เท้า ขอให้ขยันขันแข็งผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน อัศวินถ้วยโอ้โห วันนี้มีทั้งอัศวินเหรียญอัศวินถ้วยหรือว่าคนที่รักคุณจะมีมากกว่า หนึ่งถึงสอง คนขึ้นไปเออ คนหนึ่งเหรียญคนหนึ่งถ้วยหรือจะตีความเป็นคนเดียวกันก็ได้ไพ่หนึ่งใบสามารถตีความได้หลายอย่างบริบทนี้ผมตีความไปว่าเอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่รักคุณอยู่รักกันชอบกันดีกันอยู่จะนำโชคดีมาให้โชคดีนี้นอกจากจะเป็นเรื่องการเงินดังกล่าวไปแล้วนะยังเป็นโชคดีด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยคุณมีโอกาสถูกบอกรักถูกสารภาพรักเออคนโสดมีลุ้นได้คู่ได้แฟนนะครับส่วนคนมีคู่แล้วคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีประมาณนี้โอเคและธาตุน้ำก็ยังคงเด่น มาดูกันต่อนะครับแม่ ชื่นใจจริงๆพลังงานแบบนี้ สุดยอดไปเลยนะครับพลังงานดีดีแล้วก็ ราชาเหรียญ สุดยอดใบนี้ไพ่อภิมหาเศรษฐีออกมาแล้วนะครับคำว่าไพ่อภิมหาเศรษฐีไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรวยล้นฟ้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้แต่เขาหมายความว่าชีวิตนี้คุณมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงนะน้อมรับไปด้วยกันผมรับด้วยคนมีความโชคดีเกิดขึ้นในความหมายที่หนึ่งแปลว่านะจับได้ใบนี้ชีวิตนี้มีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งมากน้อยตามวาสนาเร็วช้าตามวาสนาหรือความหมายที่สองแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเงินมีทองคนฐานะดีจะเข้ามา support คุณก็เป็นไปได้นะครับการ support นี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะว่าเขาไม่ได้จะมาเลี้ยงดูคุณทั้งหมดนะครับการ support หมายความว่าคุณตั้งใจใช้ชีวิตตั้งใจทำงานให้เต็มที่สุดฝีมือก่อนแล้วขาดเหลือสิ่งใดจึงจะได้รับความช่วยเหลือการ support จากผู้สนับสนุนแบบนี้เออเอาเป็นว่าคุณเจอคนดีแน่นอนแล้วมีโอกาสที่คนคนนี้ราชาเหรียญเนี่ยจะเป็นคนที่นำโชคดีมาให้คุณได้ด้วยไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมและเขารักคุณมากๆไม่ว่าจะในสถานะใดความรักเป็นเรื่องสวยงามและไม่จำกัดอยู่เฉพาะว่าจะต้องเป็นความรักแบบหนุ่มสาวชู้สาวเท่านั้นความรักแบบกัลยาณมิตรแบบพี่น้องแบบเพื่อนฝูงได้หมดดีทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่ารักคำว่ารักดีทั้งนั้นนะครับไม่จำกัดสถานะ รักกันไว้เถิดดีทุกสถานะเออแล้วก็ ห้าไม้เท้า Five of Wands ใบนี้มาเตือนเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ต้องตกใจเห็นห้าไม้เท้าโผล่ออกมาทำนายตามหน้าไพ่เลยนะตำราสากลว่าไว้ห้าไม้เท้าปรากฏให้ระมัดระวังปัญหาจากคนอื่นปัญหาที่ไม่ได้ก่อการเข้าไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของคนอื่นอะไรแบบนี้อย่าเข้าไปยุ่งใครตีกันคุณอย่าเข้าไปยุ่งถอยห่างออกมาเลยนะครับอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับข้อพิพาทของใครทั้งสิ้นไม่งั้นอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยใครเขาไม่ถูกกันตีกันปล่อยเขาเคลียร์กันเองเราอย่าไปยุ่งระมัดระวังปัญหาที่มาจากคนอื่นรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางรู้รักษาเอาตัวรอดเป็นยอดดีประมาณนี้นะครับโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็อืม พลังงานดีงามวันนี้มีราชาเหรียญออกมาอุ่นใจแล้ว คุณจะได้โชคดีจากคนที่รักคุณมากๆแน่นอนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครความรักสถานะใดดีทั้งนั้นรักแบบคนรักรักแบบพี่น้องรักแบบกัลยาณมิตรดีทั้งนั้น โชคดีมาแล้วห้าถ้วยคุณกังวลอดีตหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะใบนี้ออกมาแนะนำว่าบางทีนะคุณมัวแต่มองอดีตขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะอดีตเปรียบเทียบกับถ้วยที่ล้มไปแล้วสามถ้วยที่ล้มไปแล้วแต่ยังมีสองถ้วยที่ยังตั้งอยู่คือปัจจุบันขอให้หันกลับมามองปัจจุบันแล้วคุณจะมีโชคดีนะครับประมาณนี้นะโอเคไปกันต่อนะ แล้วก็อืม สิบเหรียญโอ้โห วันนี้ไพ่เหรียญออกมาเยอะนะ ตั้งแต่อัศวินเหรียญหกเหรียญราชาเหรียญแล้วยังมีสิบเหรียญความมั่นคงมั่งคั่งอยู่ไม่ไกล เป็นดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีวันนี้มีโอกาสร่ำรวย มีย้ำว่ามีโอกาสไม่ได้แปลว่าจะได้ทุกคนมันอยู่ที่วาสนาแต่ละท่านความตั้งใจทำคุณงามความดี แต่ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานดวงดีว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยได้ ถ้าคุณตั้งใจจริงทำคุณงามความดีซื่อสัตย์สุจริตร่ำรวยได้นี่คือความหมายที่หนึ่งของสิบเหรียญนะครับส่วนความหมายที่สองเป็นความสุขสมบูรณ์ทางใจก็ได้เช่นกันสิบเหรียญคือครอบครัวอบอุ่นการสร้างครอบครัวก็ได้ใครที่ยังโสดอยู่มีโอกาสเจอคู่นะดังกล่าวไปแล้วที่มีอัศวินถ้วยกับสิบเหรียญมีโอกาสเจอคนดีมีฐานะดีมีจิตใจดีเข้ามาสานสัมพันธ์ขอขอสมัครเป็นแฟนขอสมัครเป็นคนรักอะไรแบบนี้และสามารถพัฒนาได้ถึงการครองคู่สร้างครอบครัวและฐานะจะดียิ่งขึ้นเรียกว่าบางทีคนเราใช้ชีวิตเรียบๆมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิวๆพอเจอใครสักคนหนึ่งที่นำโชคดีเข้ามาให้ดวงสมพงษ์ส่งเสริมกันเอาพากันไปรวยร่ำรวยมีนะครับประมาณนี้รับไว้เลยและธาตุดินก็เด่นนะครับ ไปกันต่อนะครับพลังงานดีงามวันนี้เออ แล้วก็ โอ้โหเด็กถือถ้วยเสน่ห์แรงนะคุณเนี่ยโอ้โหเด็กถือถ้วย Page of Cups จะได้เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยด้วยนะนอกจากราชาเหรียญอัศวินเหรียญอัศวินถ้วยที่ออกไปแล้วยังมีเด็กถือถ้วยเข้ามาอีก ผมว่ามีคนรักคุณมากมายหลายคนเลยและดังกล่าวไปแล้วว่าเป็นความรักที่หลากหลายสถานะบางคนรักแบบคนรักอยากมาจีบ บางคนรักแบบพี่น้องบางคนรักแบบกัลยาณมิตรซึ่งดีทั้งนั้นและมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้อ่อนวัยกว่านะครับเกี่ยวข้องกับเด็กบางคนบางจังหวะถ้าคุณโสดอยู่คนมองหาคู่อยู่นะถ้าคุณมองหาคู่ชีวิตอยู่คุณอาจจะได้คู่ที่เด็กกว่าแต่ไม่ต้องกลัวนะเด็กกว่าคนนี้ดูมีความเป็นเด็กอายุน้อยก็จริงแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวอย่าลืมนะวันนี้มีทั้งไพ่ราชาเหรียญอัศวินทั้งหลายแล้วก็มีเด็กออกมานั่นหมายความว่าคุณอาจจะเจอคนที่มีหลากหลายบุคลิกในคนเดียวกันยืดหยุ่นตามสถานการณ์ก็เป็นได้บางทีเขาอาจจะอายุน้อยหรืออายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่มีความมั่นคงในจิตใจอย่างสูงมากก็เป็นไปได้ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าดีนะครับไปกันต่อนะ ความโชคดีจะมาจากใครสักคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนี่แหละหรือมากกว่าหนึ่งคนสองคนสามคนขึ้นไปก็ยังได้ ใครๆก็มารุมรักคุณเลยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเสน่ห์แรงเออไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาความก้าวหน้ามาแล้วยินดีด้วยยินดีล่วงหน้าแปดไม้เท้า Eight of Wands ใบนี้ปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้ความพุ่งทะยานไปข้างหน้าของแปดไม้เท้าคือความก้าวหน้าทั้งปวงความก้าวหน้าในทุกๆมิติการงานการเงินความสัมพันธ์สุขภาพเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่คิดสิ่งใดหวังอะไรมีโอกาสได้ทำสิ่งใดอยู่มีโอกาสก้าวหน้าการงานก้าวหน้าพองานดีเงินดีตามการงานการเงินดีความรักดีตามชีวิตที่ดีกำลังมา บางท่านได้สำเร็จแล้วด้วยซ้ำณเวลานี้เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้บางท่านกำลังเริ่มต้นบางท่านอยู่ระหว่างทางบางท่านสำเร็จแล้วอ้าวรับไว้นะครับสุดยอดพลังงานดีมากวันนี้โอเค ขออีกสักสองใบนะครับ สรุปสวยๆ รู้แล้วล่ะคนกันเองเนี่ยแหละคนที่รู้จักกันอยู่แล้วจะนำโชคดีมาให้คุณและเขารักคุณมากๆมีโอกาสเป็นได้ทั้งคนรักคู่รักคู่ครองของคุณหรือคนที่จะมาจีบคุณหรือแม้แต่กัลยาณมิตรท่านใดท่านหนึ่งหรือหลายท่านคุณมีเสน่ห์เหลือเกินช่วงนี้ ใครๆก็อยากนำโชคดีมาให้คุณ สุดยอดโอ้ยราชินีเหรียญขออภัยที่อุทานดังดีใจด้วย Queen of Pentacles ราชินีเหรียญออกมาแล้วเมื่อกี้มีราชาเหรียญแล้วมีราชินีเหรียญไพ่คู่กันมาแล้วนะครับคู่กันอย่างชัดเจนราชาเหรียญราชินีเหรียญไม่ธรรมดาแล้วดวงวันนี้คุณคนโสดคุณมีโอกาสได้คู่สูงมากเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่อุปถัมภ์มาสนับสนุนส่งเสริมกันพากันไปร่ำไปรวยถ้าฐานะดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นถ้าเคยลำบากมาจะลืมตาอ้าปากได้แก้ปัญหาทุกอย่างได้พากันไปเติบโตรับไว้เลยไม่ธรรมดาส่วนถ้าคนมีคู่แล้วทรงนี้ออกมาแปลว่าคู่รักของคุณยังรักกันดีและคุณจะได้กัลยาณมิตรเพิ่มอยู่ในสังคมที่ดีเจอคนที่มาสนับสนุนชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะครับโอ้ไม่ธรรมดา อีกหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆสรุปกันสิ ว่าทิศทางความโชคดีของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้ยไม่ต้องพูดกันมากยินดีด้วยสี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่วันนี้ผมเชื่อว่าความแม่นยำสูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไพ่รู้ใจเรามากเมื่อกี้มีราชาเหรียญราชินีเหรียญไพ่คู่ออกไปแล้วคู่กันมาแล้วเนื้อคู่ไม่ธรรมดาเจอสี่ไม้เท้าเข้าไปไพ่แต่งงานใครอยากมีคู่ใครอยากแต่งงานมีโอกาสสมหวังนะครับดวงชะตาช่วงนี้ดีเริ่มต้นได้เลยใครที่ยังโสดอยู่มองหาคนรู้ใจหรือกำลังเริ่มต้นคบหาใครทิศทางการคบหาจะเป็นไปในทิศทางที่ดีคนที่รักกันแล้วมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานคนที่แต่งงานครองคู่แล้วจะมีครอบครัวสุขสันต์มีโอกาสที่จะเติบโตร่ำรวยมั่งคั่งได้ คนที่รักคุณอยู่ไม่ว่าสถานะใดเขาจะนำโชคดีมาให้คุณนะครับรับไว้เลยนะโอ้ยินดีด้วยขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ